พี่น้องพี่น้อง ครั้งแรกเด้อจ้าพี่น้องจ้าครั้งแรกที่มาอยู่ในอเมริกาเนาะจ้าซื้อหมากมี่พี่น้องจ้า หมากมี่ หน่วยใหญ่เทียบใส่กับโตดาเด้อจ้าพี่น้องจ้า ซื้อมาอุ้มแม่พี่น้องเขาจะว่านั่นน่ะใหญ่กว่าโตเจ้าเพิ่นว่าแม่พี่น้องจ้า อุ้ยใหญ่สุดๆ ไอ้ดาบ่ได้กินบ่อยจ้ะพี่น้องจ้าโดนๆจึงกินเนาะเพราะว่าหยังเพราะว่าหมากมี่อยู่นี่แพงพี่น้องบ่คืออยู่เมืองไทยบ้านเฮาเนาะจ้ะลูกนี่ดาซื้อมานั่นน่ะเขาขายเป็นปอนด์เนาะ ปอนด์ละเหรียญ99เซนต์เนาะจ้ะราคาปกติแต่ว่ามื้อนี้เห็นราคาลดพี่น้องปอนด์ละเหรียญ40สตางค์ว่าซั่นแม่ดาก็เลยซื้อมาจ้ะพี่น้อง ซื้อมาลูกนี่ คิดเป็นเงินไทยเนาะจ้ะลูกนี่ประมาณเกือบ30ปอนด์เนาะคิดเป็นเงินไทยประมาณ1,200พี่น้องจ้ะมักมีหน่วยเดียวนี่1,200เนี่ย ลงทุนเด้เพราะว่าหยังเพราะว่าดาบ่ได้ซื้อดูเนาะ ตามใจปากเนาะจ้ะโดนๆตามใจปากเทื่อนึงก็เลยลงทุนเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเบิ่งเทียบใส่กัน บักมี่กับหน้านางพี่น้อง <laughs> โอเคเดี๋ยวดาสิมาพาเบิ่งข้างในเนาะจ้ะว่าข้างในจะเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ ลักษณะภายในหมากมี่ หมากมี่ดาบ่แน่ใจว่านำเข้าจากเม็กซิโกหรือว่านำเข้าจากไสเนาะจ้า ทุกคนจ้าดาเตรียมมีดมาเรียบร้อยเนาะจ้า น้ำมันนำเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเอาน้ำมันทามีดลองเบิ่งเพราะว่าเพิ่นว่าน้ำมันทาไอ้มีดยางบักมี่ยังจะบ่ติดเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เนี่ย ถามพี่น้องตอนดาซื้อเนาะจ้ะ คนที่อยู่ร้านนั่นนะถามว่าแม่นลูกหยังนั่นนะว่าซั่นคือแม่นหน่วยใหญ่แท้ว่าซั่น แม่นผลไม้หรือว่าแม่นผักว่าซั่นเขาเจ้าบ่รู้จักเนาะจ้ะเนาะบางคนเขาเจ้าบ่รู้จัก มึงแน่ ลูกนี่สีก็บ่คือของบ้านเฮาเด้พี่น้อง เออผ่าก็ผ่าบ่เป็นมึงแน่พี่น้อง ตายตายตาย เบิ่งแล้วบ่เป็นตาบ่ทันสุกคักพี่น้องจ๋า เนี่ยบ่ทันสุกคักเด้เบิ่งทรงนี่ ป๊าด ผ่าบ่ได้ บ่มีศาสตร์บ่มีศิลป์ ในการผ่าบักมี่ ปื๊ดหน่วยใหญ่โพดพี่น้อง <laughs> หน่วยใหญ่โพดนางผ่าบ่ได้ <laughs> ตายตาย สิได้กินบ่ล่ะเหรอพี่น้องนี่ ย้านบ่ได้กินอยู่เด้อพี่น้อง อ้าว my goodness ดึงก็ดึงบ่ออกพี่น้องเฮ็ดจั่งใดสิได้กินแล้วจ้ะนี่ ซื้อหน่วยใหญ่โพดพี่น้อง โลภโพด Oh my god ได้แล้ว Oh my god เบิ่งนะพี่น้อง แต่ว่าดาว่าพรสุกคักเนาะจ้านี่ภายในเนาะ เบิ่งดาซิมเบิ่ง กะหวานอยู่พี่น้องกะหวานกะหอมอยู่เนาะจ้ะเบิ่งแน่พี่น้องปอกยากคัก เฮ็ดบ่เป็นนำนั่นแหละ เบิ่งแน่พี่น้อง บ่ทันสุกคักหากเอาไว้จัก2-3มื้อจะพอดีเลยพี่น้อง ดาปอกไว้โพดเนาะจ้ะ เบิ่งแน่พี่น้อง ดาปอกไว้โพดเนาะ พาไว้โพดต้องใส่ธรรมดาอัน พาไว้โพดมันเก็บไปอีกจักหลายมื้อสิอันไข่กว่านี้สิหอมกว่านี้ ลงทุนพี่น้องบักมี่หน่วยละ1,200แต่ว่าคันเว้าแล้วทุเรียนเนาะจ้ะพี่น้อง ทุเรียนก็โลละ500โลละ1,000คิดเบิ่งแล้ว หน่วยนี้1,200ก็บ่แพงดอกเนาะจ้ะ บ่รวยคือทุเรียน แต่ว่าก็ ถือว่า อร่อยใช้ได้ <laughs> ระดับหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง พี่น้อง ปอกบักมี่จนเมื่อย <laughs> บักมี่บ้านเพิ่นคือบักมี่บ้านเฮาเนาะจ้ะ ดาต้องใช้ทริคเนาะจ้ะในการปอก บักมี่พันธุ์นี่ เนื้อบ่ฉ่ำบ่หวานเนาะจ้ะแต่ว่า เอ้ย เนื้อบ่ฉ่ำแต่ว่ารสชาติหวานใช้ได้พี่น้อง ดาซื้อเอามาเอาพันธุ์เนาะจ้ะ ซื้อเอาพันธุ์ไปขยายต่อไปนำ เพราะว่าดามักปลูกเนาะ ตอนนั้นดาซื้อไอ้ เขาเอิ้นอิหยังหมากละมุดและฝรั่งเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะหน่วยบักใหญ่หนึ่ง รสชาติก็บ่ค่อยหวาน รสชาติก็บ่ค่อยหวานถูกใจดา แต่ว่าดาก็ซื้อมาเพาะพันธุ์เนาะจ้ะ ตอนนี้ก็เกิดต้นใหญ่ส่ำประมาณ4นิ้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยดาสิเอาเข้าในบ้านเนาะจ้ะเพราะอากาศหนาว แต่ว่าปีที่แล้วหิมะบ่ค่อยหลายเนาะจ้ะ หิมะบ่ค่อยตก ปีนี้หากแม่นอากาศคือปีที่แล้ว ก็คือจะรอดอยู่เพราะว่าบ่หนาวแฮงเนาะพี่น้อง เม็ดใหญ่ใหญ่ ลูกใหญ่ประทับใจ แต่ว่า ภายในบ่ค่อยประทับใจ แกะจนเมื่อย <laughs> แกะบักมี่จนเมื่อยพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าแกะบ่ทันแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าดา ย่านวิดีโอยาวเกินไปเนาะจ้าเนี่ย หล่นไปนำพี่น้อง สงสัยว่าเพิ่นบ่ทันสุกคักหนึ่งเบิ่งพี่น้อง แกะบ่แล้วแกะจนเมื่อยเนาะจ้ะจังใดดาก็จะแกะต่อให้แล้วเนาะดาก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมเนาะจ้ะเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้รักทุกคนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ